สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสแล้วครับ ที่จะมาทำคลิปให้พี่น้องนะครับผมป่าบอนเพชรชาววังนะครับ ผมตอนนี้เดินขามน้ำซะก่อนนะครับพี่น้อง เดินขามน้ำก่อนนะครับ ปกติผมจะถ่ายไอ้นั่นเลยจะไปถ่ายไอ้ให้เห็นเลยนะครับ นี่ครับผมเจ้าของเขามาทำรั้วนะครับผม เพราะว่ามันมีคนเขามานะครับผมวางไอ้ประมาณอาทิตย์เมื่อกี้ก็มีคนบุกรุกเขามานะครับผม เพราะเขาบ่ให้คนอื่นเขามานะครับ นี่ครับ ส่วนนี้ลอดรั่วแล้ว ครับลอดลอดลวด รั่วหนามนะครับ พี่น้อง ไม่ผมอยู่ใส่เนาะไม่เก่าเออนี่ครับ เอาไปจุดหมายเดิมนะครับผม มาจุดหมายเดิมเพราะว่าอาทิตย์กว่าแล้วครับผมผมบ่ได้มาเลยเพราะช่วงนี้ผมก็ขึ้น ขึ้นหาเห็ดครับผม ช่วงนี้ขึ้นหาเห็ดขึ้นจุดนี่ครับผมเจ้าของเขามาเฮ็ดรั้วนะครับ พี่น้องครับผมมาถึงก็เจอเลยครับผม นี่นะครับเจอแล้ว อาทิตย์กว่านะครับที่ผมบ่ได้มาอู้ ไปบ่ได้ครับพี่น้องเจออุ้ย เจอรั่วครับผมนี่ครับพี่น้อง นี่ครับผมจะเอาไม้นี่นี่ครับพี่น้องเห็นปะ นี่นะครับ สวยงามครับผมพี่น้อง ต้นแรกครับผมเจอเลย เนี่ยอาทิตย์กว่าแล้วครับผมที่ผมบ่ได้มานะผมก็เพิ่งมาแหละครับ นี่ครับผมสวยงามครับผม ไปบ่ได้ครับพี่น้องโล่งก้านนะครับเนี่ย โล่งก้านครับพี่น้องนั่นโอ้ยใจพี่น้องนี่เห็นนี่นี่นี่ครับมองมองไปไปผมโล่งก้านนะครับผม นี่ครับผมสวยงามครับ นี่ครับ ต้นหนึ่งนะครับพี่น้อง บ่ผิดหวังครับผมมามาป่าเพชรชาววังเนี่ยบ่เคยผิดหวังสักครั้งเลยครับผม นี่บนครั้งที่สิบสอง สิบสามบ่พี่น้องที่ผมมาเนี่ย เพราะว่าผมมาแล้วผมบ่ได้มาทำคลิปก็ก็มีนะครับผมพี่น้องผมก็มาเก็บไปเลย นี่ครับพี่น้องอีกต้นนึงครับผมเจอแล้วครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับ ต้นนี้รู้สึกว่าเสียดไอ้ แม่งกินครับผมพี่น้อง แม่งกินครับ นี่ครับ นี่มีมีไม้ครับเพื่อนเอาไม้มาเฮ็ดรั้วพร้อม นี่นะครับสองต้นแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ จุดหมายเก่า จุดหมายเดิมก็มันก็ขึ้นมาคือเก่าครับผมเพชรชาววังครับผม ขึ้นมาเห็นคือเก่านะครับ แต่ว่าหมายที่ผมที่จะไปก็คือ ป่าผักเม็กครับผมพี่น้อง หมายคือป่าผักเม็กนะครับ ใบนี้คือแปลกๆนะพี่น้อง ใบนี้คือแปลกๆที่มันห่อๆอยู่เนี่ย โอ้ ใบนี้ไงพี่น้องนี่ออกออกเป็นด่างเหลืองไหมนั่นนั่น พี่น้องเห็นปะนั่นใบน้อยๆนะครับเนี่ย ใบน้อยๆเนี่ย ไปบ่ได้ค่ารั่วครับผมออกเป็นด่างเหลืองครับพี่น้องสองต้นแล้วครับ ไปครับพี่น้องตามไป ไปป่าผักเม็กดีกว่าครับขามานี่ประมาณห้าเมตรนะครับพี่น้อง ไปป่าผักเม็กนะครับ นี่ครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดที่ผมเคยได้แล้วครับผมที่ว่าอยู่ในคลิปที่สิบที่นั่น ที่เก้าที่สิบผมอยู่เต็มอยู่นี่แหละ อยู่ข้างต้นผักเม็กนี่แหละนะครับผมนั่นคือต้นผักเม็กนะครับ กลุ่มนี้กับกลุ่มที่ผมเคยได้นะครับผม ที่ในคลิปที่สิบนะครับผมที่ได้สี่ต้นน่ะ อู้ต้นนี้แปลกๆไหมพี่น้อง เนี่ย ต้นนี้แปลกๆไหม นี่ครับไม้ไม้เก่านะครับผม เนี่ยพี่น้องเบิ้งนะครับ อืม แปลกอยู่ ครับ ก็บ่เป็นหยังครับ เพราะอาทิตย์กว่าแล้วผมบ่ได้มาเนี่ย ไม้ไม้เฮาก็อยู่เนี่ยไปบ่ได้ครับตัวนี้มันเป็นโคตรแล้ว มันมีงัวครับผมเพิ่นเอางัวมาเลี้ยงนะครับ ไปบ่ได้แล้ว นี่ครับไม้เฮาคือต้นผักเม็กนี่แหละ นี่ครับผมต้นต้นผักเม็กนี่แหละอ้อมมานี่แหละเพราะฝั่งนั้นไปบ่ได้แล้วมีน้ำครับผมเพราะฝนตก จะเจอบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามันปกติมันก็บ่น่าจะพลาดได้ครับผมเพราะว่าทำเป็นอาทิตย์นึงแล้วบ่ได้มานี่บ่น่าจะพลาดครับผม ป่าผักเม็กเนี่ย ก็น่าจะมีคือเก่าของเพิ่นล่ะ พุ่นพี่น้องท้องฟ้าก็มืดครึ้มเข้ามาแล้วพุ่น ตกทุกมื้อครับผมฝนนู่นมืดตึ๊บ นี่ครับ มาทางใต้นี่พัดมาแดดบัดทีนี้ ออกมาแดดซะเด้ นี่ครับ อู้ยอดผักเม็กพี่น้องพุ่นยอดผักเม็กไหมนี่เด้อไผบ่ฮู้ว่ายอดผักเม็กน่ะนี่เด้อ นี่ครับผักเม็กครับผม นี่นี่คือนี่นี่นี่คือผักเม็กนะครับที่ผมบอกว่าปลาผักเม็กผักเม็กอ่ะนี่แหละ ยอดผักเม็กนะครับกินกับลาบกับป่นนะครับผมพี่น้อง อ้อมมานี่แหละสิมีบ่ล่ะ นี่ครับ ช่วงนี้บอลอยากติดไวรัสหลายได้พี่น้องนี่ นี่ครับ พวกมันมากับฝนนะครับผมพวกเนี้ย เนี่ยอยากติดไวรัสหลาย ก็บ่รู้ว่าจะมีบ่มีนะครับพี่น้องเพราะว่าผมกับไอ้นั่นอยู่เพราะว่าผมกับบ่ได้มาเป็นอาทิตย์เนาะ เพราะว่าเป็นอาทิตย์เราที่บ่ได้มานะครับพี่น้องเดี๋ยวผมเดินเข้ามาตรงนี้ก่อน พี่น้องครับเจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้วนี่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  นี่ครับพี่น้องเจอแล้วครับผม นี่ครับ ว่าแล้วผมว่าบ่พลาดครับผมปลานี่ เพชรชาววังนี่ครับ เจอจนได้ครับผมพี่น้อง สวยงามครับผม สวยงามครับ อู้พี่น้องเบิ้งก้านนะครับผมลงก้านครับ นี่ครับผม นู่นนะเบิ้งก้านเขาครับผม ป๊าด มันจักเส้นแล้วครับพี่น้องสามเส้นสี่เส้นเลยตัวนี้ไหม นู่นล่ะรอบเลยครับพี่น้อง รอบเลยครับ นู่นนะ ว้าก้านเขาไหมสวยงามแท้ นู่นนะครับ นู่นนะครับเอกลักษณ์ครับผมเพชรชาววังครับผมนี่แหละ เบิ้งเบิ้งลังใบนะครับ นู่นนะ ลังใบครับพี่น้อง ลังใบของเพชรชาววังครับ ครับผมบ่ผิดหวังครับผม นี่ครับอีกใบหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง อยู่ติดกันเลย นี่ครับ สองต้นสามต้นสี่ต้นแล้วครับผมอยู่อยู่นั่นสองนะครับอยู่นี่ไม่อีกเห็นสองแล้ว นะครับยังบ่ผิดหวังอีกคือเก่า นี่ครับโอ้น้องครับลงกันนะครับผมพี่น้อง ลงกัน อืม สวยครับพี่น้องสวยสวยผมยัง บ่คิดว่าจะจะได้เขาพัฒนาขึ้นเรื่อยครับผมปลาเพชรชวังเนี่ย เป็นอย่างที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยนู่นน่ะ เอกลักษณ์ของเขาเขาจะเป็นลายแบบขาวแบบขาวขาวซ่อนซ่อนกันไหมครับผม ลายซ้อนลายเขาเอิ้นนะครับผมนี่นะมึงไหมครับเอกลักษณ์ครับผม ขอใบสีชมพูนะครับผม ก้านนะครับผมก้านสีชมพูกับขาวแบ่งกันชัดเจนเลยครับ นู่นนะครับข้อก้านครับ นู่นนะครับพี่น้อง แบ่งชัดเจนเลย เขาพัฒนาขึ้นหลายครับผมชุดลูกๆเนี่ย นี่ครับพี่น้องออกมาจะมีอีกบ่ เจอสี่ต้นแล้วนะครับ พี่น้องเจออีกแล้วครับ นี่ครับผม แต่ว่าดังนิดเดียวครับผมพี่น้องนี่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 ต้นนึงครับผมนี่ครับอู้ นี่ครับผมสวยงามครับ นี่ครับ นี่ครับอู้เขาพาขึ้นไปเลยครับพี่น้อง เขาเขามีเส้นพาขึ้นไปเลย จาก จากใต้ใบถึงหูใบเลยผมนะครับเขามีเส้นผ้าเลยครับพี่น้อง พัฒนาได้ได้อู้ครับผมลงก้านครับพี่น้อง ลงก้านครับ นู่นนะครับเส้นเส้นลงก้านของเขานะครับพี่น้อง นี่ครับลงก้านนะครับ ใบแรกของเขานี่เป็นอู้ใบแรกออกหนาเป็นเป็นด่างแบบจังใดล่ะ ด่างออกด่างเหลืองด่างแบบด่างเขียวนะไหมพี่น้องใบแรกครับ ใบแรกเป็นด่างเขียวไหม ใบที่สองด่างขาวครับ นี่ครับติดกันนะครับมีอีกต้นหนึ่งนะครับ โอ้ ห่อนแล้วพี่น้องบัดนี้ ลบแดดแล้วครับ ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปนะครับผมผมไม่ได้เตรียมโตมานะครับมื้อนี้ ผมไม่ได้เอารองเท้าบูทมานำเลยนี่ ผมอาจจะมาไทยพี่น้องในเบื้องนะครับเพราะว่าผมก็บ่ได้มาไทยนี่ก็ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนี่ นี่นะครับ ห่อนห่อน แดดห่อนแล้ว ข้างบนก็มืดนะครับข้างบนมืดพูด ข้างบนมืด ข้างบนมืดนะครับข้างล่างแดด นี่ครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องในเบื้องต้นนี้อีกนะครับผมก็คุ้มคือเก่าครับผมผมนึกว่าจะบ่มีนะครับมันก็ยังได้เจอคือเก่าครับผมเพชรชาววังนะครับ สวยงามครับพี่น้อง สวยงามมากๆเลย ลายของเขานะครับ ถ้าแม่นผมได้ลงไปข้างล่างเขาอาจจะมีหลายต้นนะครับพี่น้องนะมุมนะครับที่ผมเคยได้อะ แต่มันลงไปบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าเขาป่าเขาลกขึ้นมาหลายครับผมป่ารกมากเลยตอนเนี้ยทั้งหญ้าทั้งบอนก็ขึ้นมาลก ผมอาจจะบ่ได้บุกเข้าไปนะครับ เพราะผมบ่ได้เตรียมอุปกรณ์ยังมาเลย นะครับเพียงว่าผมผ่านมาก็เลยล่องอยากมาแวะให้พี่น้องในเบิ้ง ต้นนี้คือด่างเขียวครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้เป็นด่างเขียวไหมพี่น้อง นี่ครับด่างเขียวไหม อืม ด่างเขียวพี่น้องด่างเขียวต้นต้นนี้ นี่ครับอยู่ติดกันเนี่ยแปลกๆอยู่ นี่ครับพี่น้อง สวยงามครับพี่น้องสวยงามครับเอกลักษณ์มากๆเลยเนาะบอนนาไทยนะครับผม เขามีอย่างที่เป็นเอกลักษณ์อีหลีเด้บอนนาไทยนี่ นี่นะครับสวยงามครับพี่น้อง ผมอาจจะบ่ได้เก็บไปนะครับพี่น้องอาจจะเอาไว้นี่เลยเพราะว่าอย่างผมบ่ได้เตรียมอุปกรณ์ยังมาเลยนะครับ ถ้าพี่น้องต้องการอยากได้ไปเลี้ยงไปปลูกนะครับผมพี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับผมคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ ผมต้นนี้นี่ผมสามารถแบ่งให้พี่น้องได้เลยนะครับเนี่ยต้นสวยๆนี่ครับ ถ้าพี่น้องต้องการนะครับผมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมแบ่งให้นะครับผมในในในราคาที่ที่คุยกันได้เลยนะครับเนี่ย สวยๆนะครับผม ลงก้านสวยๆเลยเดี๋ยวผมแบ่งให้นะครับพี่น้องต้นนี้ครับผมจะมาขุดให้เลย เดี๋ยวผมจะมาขุดให้พี่น้องนะครับ ในราคาเป็นกันเองนะครับพี่น้องต้นนี้ครับพี่น้องติดต่อเข้ามานะครับผม โทรเข้ามาก่อนก็ได้ครับผมศูนย์เก้าห้าครับผมหนึ่งแปดหกเก้าแปดแปดเก้าครับศูนย์เก้าห้าหนึ่งแปดหกเก้าแปดแปดเก้าครับผมหรือจะว่าทักมาทางเฟซนะครับผม เฟซผมกับไอ้สุบินขันหงนะครับสุบินขันหงนะครับผม ถ้าต้องการเอาไปเลี้ยงนะครับผมต้นนี้เดี๋ยวผมแบ่งให้พี่น้องได้เลยครับผมสวยๆนี่ครับ เป็นราคากันเองนะครับผมค่าแรกก็ให้ผมให้ราคากันเองเลย อยากให้พี่น้องได้เอาไปเลี้ยงนะครับผมปลานี่ครับ เพราะว่าผมมานี่ผมเก็บไปได้ประมาณร้อย ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบต้นแล้วครับพี่น้องปลานี่ครับ บ่ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบต้นแล้วครับผม นี่แหละครับผมจุดเดิมนี่แหละที่จุดเดียวเลยผมเก็บไปนะครับ ประมาณร้อยเจ็ดสิบต้นได้แล้วนี่ครับยังขึ้นมาคือเอานะครับพี่น้อง นี่นะครับ เขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก้านกับใบนะครับลายของเขานะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีลายลายลายอาจจะเกือบเต็มใบเลยครับตัวนี้นะครับ เขามีลายเกือบเต็มใบเลยนี่ครับแต่ว่าจุดเด่นเขาก็คือคือคือไอ้สะดือชมพูนะครับผมขอบใบชมพู นี่นะครับผมเอกลักษณ์ครับผม ถ้าพี่น้องต้องการนะครับผมตัวนี้ตัวนี้นะครับผมโทรเข้ามาเลยนะครับผมทักเฟซก็ได้หรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ